ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตาม เอส ซี ซี by สมยศ จินดาศรี ครับวันนี้นะครับเรามีคลิปใหม่ชื่อว่าคลิปคาถามหาลาภ เป็นคาถาโบราณนะครับสวดและรวยมีโชคมีลาภ ท่านให้สวดภาวนาก่อนนอนและตอนเช้าสามจบนะครับ ขอให้ตั้งนะโมสามจบดังนี้นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วว่าคาถาดังนี้นะครับ นะมีมามหาลาภาอิติพุทธัสสะ สุวรรณังวารัชตังวาธนังวามณีวาธนังวาพีชังวาอัตถังวาปัตถังวา เอหิเอหิอาคาเชยะอาคาเชยหิอิติมีมามหาลาภานะมามิหังนะมีมามหาลาภาอิติพุทธัสสะสุวรรณังวารัชตังวาธนังวามณีวาพีชังวาอัตถังวาปัตถังวาเอหิเอหิอาคัจเชยะอาคัจเชยหิอิติมีมามหาลาภานะมามิหังนะมีมามหาลาภาอิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา ราชตังวา ธนังวา มณีวา ผีชังวา อัตถังวา ปัตถังวา เอหิ เอหิ อาคาเชยะ อาคาเชยหิ อิติมีมา มหาลาภา นะมามิหัง ครับเป็นคาถาโบราณสวดแล้วรวยมีโชคมีลาภ ให้มันสวด ตอนเช้าหรือ ก่อนนอนนะครับ หรือตามที่ท่านนะครับได้ ครับมีเวลานะครับ
ช่วยกดไลค์กดแชร์
กดติดตาม ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับจาก เอส ซี ซี by สมยศ จินดาศรี นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ